สังฆังสรณังคัจฉามิโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มาจากกรุงเทพแฟนคลับพระเอกไผ่ พงศธร
นะครับ คนละนิดคนละหน่อยนะครับ ร่วมด้วยช่วยกัน รับผิดชอบผู้เดียว นะครับ แต่ว่ารายได้มอบให้วัดเบิดครับอุ้ยท่านหลายได้หลายท่านไหนได้น้อยบ่แม่นนะครับถ้าเงินบ่บริสุทธิ์ท่านหลายคนผู้หูให้จะไปสู่คนผู้ไข้เด้อ นะครับขอบคุณแฟนคลับ
เรอปรายมังวาจากัมมัง ทินา
จริงๆวันนี้ก็ตั้งใจอยากจัดวันเกิดนะครับ จริงๆก็ เป็นการสวดมนต์ตอนเย็น นะครับ ก็เลย ถ้ามันเป็นประโยชน์มากที่สุด ผมก็เลยคิดว่าเออถ้าเราทำรถแห่แล้วก็มามาให้ชาวบ้านเขาได้สนุกด้วย แล้วก็ ให้ทุกคนได้มาร่วมทำบุญกันด้วยนะครับ ก็เป็นการฉลองวันเกิดหนึ่งให้ชาวบ้านได้สนุก วันนี้เรามีโรงทานที่ ชาวบ้านไม่ต้องออกตังค์ให้เขาได้มากินอย่างมีความสุข แล้วก็มาฟังเพลง แล้วก็รวมไปถึง พาสวดมนต์ตอนเย็น นะครับ สวดมนต์เสร็จก็ทุกคนก็ได้รับบุญกลับบ้านเต็มที่ก็จะมีแฟนคลับ หลายๆที่ที่มานะครับ คนไหนไม่ได้มาก็ฝากร่วมทำบุญ นะครับ แล้วก็ตั้งใจว่าอยากจะมาทาสีองค์หลวงปู่ นะครับ เพราะว่าสร้างมานี่ก็น่าจะเกือบสิบปีแล้ว นะครับ สีก็เริ่มซีดก็เลยว่า ตั้งใจไว้ว่าอยากจะกลับมาทาสี แล้วก็ในช่วงนี้ทำกาแฟไผ่คอฟฟี่ด้วยนะครับ ก็ ให้เขาร่วมทำบุญจากการขายกาแฟ นะครับ เพราะหนึ่งซองก็หักหนึ่งบาท นะครับหนึ่งห่อใหญ่ก็ได้ร่วมทำบุญกัน เป็นวันเกิดที่อยากทำให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ ผมคิดว่าหนึ่งมันสุขทางใจ แล้วก็คนที่มาร่วมบุญก็ได้สุขกับการฟังเพลงด้วยได้ทำบุญร่วมกันด้วย
อยากอยากให้พี่ไผ่เล่าความศรัทธาในองค์หลวงปู่
จริงๆที่เข้ามาทำสร้างที่นี่เพราะว่าหนึ่งเป็นเป็นบ้านเกิด นะครับ หลวงปู่นาคเป็นพระประจำวันเกิด เนื่องจากว่าตอนนั้นผมบวชใน ช่วงวันเกิดตัวเอง นะครับ ก็เลย เคยฝันเห็นองค์พระที่เป็นองค์ใหญ่นะครับ แต่เป็นองค์พระประธานที่เป็นปรางสมาธิ นะครับ แล้วก็ท่านบอกว่าเออน่าจะมีคนมาทำสำเร็จแล้วแหละอันนี้ในความฝันนะครับ ก็เลยคิดว่าเออหนึ่งวันเกิดเราเราเกิดวันเสาร์ เป็นปรางนาคปกผมก็เลยตั้งใจว่าสร้าง เป็น เรียกว่าเป็นพุทธบูชา ในพุทธศาสนา แล้วก็รวมไปถึงแฟนคลับแฟนเพลงแล้วก็ชาวบ้านเขาก็ เขาก็ดีใจ ที่วันนี้มีพระใหญ่คือคนผ่านไปผ่านมาหรือว่าคนที่นี่ก็ตามหมู่บ้านนี้หรือว่าหลายๆหมู่บ้าน ผ่านมาก็ได้เข้ามากราบนะครับ สิ่งที่อธิษฐานก็คือให้ทุกคน มีความสุขไม่มีความทุกข์ นะครับ ทุกครั้งที่สวดมนต์หรือว่าทุกครั้งที่จุดธูปขอพรก็จะบอกว่าขอให้มีความสุขไม่มีความทุกข์ใดๆครับ
ครบรอบกี่ปีครับ
สี่สิบครับ ก้าวเข้าสู่วัยวัยรุ่น